รายการอาหารอร่อย รูปแบบใหม่ ยิ่งศักดิ์แฟมิลี่ พ่อกับลูกจูงมือกันเข้าครัว ชวนกันทำอาหาร สาระบันเทิงเต็มอิ่มจนจุใจ เมนูหลากหลายจัดมาให้หน้าจอคุณ เตรียมตะหลิวเตรียมกระทะกันเอาไว้ รายการ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับเราสองคนในรายการยิ่งศักดิ์แฟมิลี่อีกแล้วนะคะ รายการทำอาหารอารมณ์ดี สาระดีๆ เหมาะกับทุกคนในครอบครัวค่ะ นี่อยู่ในรายการมาง่วงเหงาหอนอน
มันห้ามไม่ได้จริงๆเจ้มันแบบรู้สึกช่วงนี้ ง่วงนอนมากๆเลยอ่ะ ไม่ไหว
เท็ดดี้ ถ้าเกิดง่วงขนาดนี้ไม่ได้นะทำรายการกันก่อน เท็ดดี้ทำท่าเหมือนเท็ดดี้จะชิ่งนะ
เจ๊ช่วยหน่อยได้ไหม ไม่ได้ชิ่งแต่คือเราง่วงจริงๆเจ๊ก็เห็นอยู่เนี่ย
เราก็ง่วง
นี่ถ้าแบบผัดกับข้าวอยู่แบบหลับเนี้ย จะทำไงอ่ะ
อุ้ยตายแล้ว ฟ้องป๋า
อ๋อโอเคแข็งแรง
<laughs> ไม่ใช่ ถ้าเกิดว่าง่วงนอนขนาดนี้มันก็ต้องต้องถามกลับไปแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่ได้นอนหรอ หรือว่าอะไรทำไมชีวิตถึงดูแบบง่วงเหงาหานอนไม่ fresh เลยอะ
ไม่อะไรนะ
fresh
อ๋อ คือไม่ไม่รู้เหมือนกันสาเหตุคืออะไรแต่ว่าเหมือนตอนกลางคืนอย่างเงี้ยนอนไม่ค่อยหลับกระสับกระส่ายตลอดเลย
กินน้ำมะนาวไหม
เกี่ยวเหรอ
ไม่รู้เปรี้ยวๆเผื่อจะตื่น
ไม่ตอนกลางคืนจะหลับไงจะแต่กินน้ำมะนาวไม่น่าจะช่วยให้หลับนะ
อ๋อ กินกาแฟระหว่างวันหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกันเนี่ยแต่พอมาเป็นตอนกลางวันอย่างนี้นะก็แบบเออเพลียๆง่วงมากเลย
วิเมนูวันนี้รับรองว่าอร่อยมากเลยนะ ถ้าเกิดพลาดไปนี่เสียดายแย่เลย
หน้าเราเป็นคนเห็นแก่กินขนาดนั้นเลยใช่ไหม
อุ้ยเท็ดดี้วันนี้อร่อยมากนะ เป็นพุดดิ้ง
อะไรดิ้งๆนะ
พุดดิ้ง
เออเจ๊ลองพูดชื่อเมนูมาหน่อยดิเผื่อแบบเราจะแบบมีแบบเหมือนแบบกำลังใจอะไรเงี้ย
เนื่องจากเวลาง่วงๆเนี่ยเหมือนแบบบางครั้งเราก็ขาดน้ำตาลเราเลยเพลียๆเนาะ เมนูวันนี้ก็เลยเป็นของหวานสองอย่างเท็ดดี้
ของหวานหมดเลย
ใช่ เมนูแรกเลยนะเป็นพุดดิ้งมะม่วง
พุดดิ้งมะม่วงโอ้
อีกหนึ่งเมนูเนี่ยนะเท็ดดี้เป็นเค้กมูสมะม่วง
โอ้นี่กะกินเสร็จปุ๊บนี่คือหลับยาวเลยนะ
กินเสร็จแล้วหลับได้เลยไง แต่ว่าก่อนกินเนี่ยเห็นไหมมะม่วงหวานๆหอมๆเนี่ยกินเสร็จแล้วโอ้โหตื่นตัวอารมณ์ดี
<laughs> จะจะช่วยตั้งแต่ได้ยินว่าพุดดิ้งแล้วล่ะ
อยากรู้ใช่ไหมว่าต้องเตรียมส่วนผสมอะไรบ้างกับเมนูแรกไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
โอเค ครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับส่วนผสมของเราวันนี้ช่วงหน้ามาลงมือทำพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะกับเมนูพุดดิ้งมะม่วง เมนูแรกของเราวันนี้ทำให้ดีหลับสบาย
ยังง่วงอยู่เลยเนี่ย
ไหนอย่าเพิ่งสิ
อ่าโอเค
อาหารอร่อยอร่อยกินขนมก่อน
ครับผม ได้ครับ พุดดิ้งมะม่วงนะครับคุณผู้ชมเมนูแรกอ่า การทำพุดดิ้งนะครับเราก็ต้องการให้ส่วนผสมของพุดดิ้งของเราเนี่ย ข้นแข็งอ่าไม่แข็งมากแต่ว่านุ่มๆหยุ่นๆกำลังดีนะฮะก็จะเลือกใช้เจลาตินนะครับชนิดผงนะครับ ตามด้วยผงวุ้นครับ อ่า โอเค แป้งข้าวโพดนิดนึงครับ ใส่ลงในหม้อผสมนะเพราะสุดท้ายเดี๋ยวเราก็จะคนผสมให้เข้ากัน
ถูกต้อง
อันนี้ครับเพื่อให้มีกลิ่นแบบฝรั่งฝรั่งหน่อยนะฮะวานิลาผงนิดนึงครับ นะครับ อุ้ย ตามด้วยเกลือป่นนะครับคุณผู้ชม
โอ้โหง่ายมากเลยนะสูตรเนี้ย
ง่ายมากใส่ทุกอย่างลงไป จากนั้นนะครับน้ำตาลทรายครับแต่ว่าคนที่ตวงเหนื่อยหน่อย นะฮะ โอเค น้ำเปล่านะครับ
โอเคค่ะ
โอเค ระหว่างนี้สามารถตั้งไฟได้เลย
ได้ค่ะนานาเปิดไฟแล้วเท็ดดี้ใส่น้ำได้เลย
การคนนี้ต้องระวังนิดนึงนะเพราะว่าเรามีเจลาติน
ได้ค่ะ
นะครับ นิดหน่อยโอเค
โอเค โอเค
จากนั้นนะครับคุณผู้ชม ใส่นมข้นจืดลงไปครับ โอเคนะขออนุญาตนิดนึงนะครับ
ค่ะ โอ้โห ค่ะ
มะม่วงสีอะไรอ่ะ
เหลือง
ไม่ใช่สีเขียวเหรอ
นั่นมันเปลือก
อ๋อ มะม่วงเนี่ยเนื้อข้างในสีเหลืองนะครับดังนั้นนะครับวันนี้ผมจึงเลือกใช้สีผสมอาหารนะครับอ่าก็เลือกใช้สีเหลืองไข่ ครับ
อือหือ
นะ คิดไม่ออกเหมือนกันนะว่าถ้าเราจะทำอาหารสีเหลืองเราต้องใส่อะไรขมิ้นเหรอก็คงไม่ใช่คงไปเปลี่ยนรสของเราหมดนะครับดังนั้นในการที่มีสีผสมอาหารติดบ้านไว้ทำอะไรได้ง่ายหมดเลย
ใช่ มาเราเทให้
โอเค
เราเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเทสี
ป้ายสีนะสิแหม
<laughs> เท็ดดี้พูดแบบนี้ไม่ดีเลยนะ คุณผู้ชมเขาฟังเขาจะรู้สึกยังไง นานาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการป้ายสีอย่างนี้เหรอ
ครับ หรือว่าไม่จริง
อ่ะคนคน
โอ้สีสวยมาก
เห็นไหมนานาเก่งมากแค่สีมันไม่พอไงเท็ดดี้
วินวินเทจมาก
เราต้องมีกลิ่นด้วย
จริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
ถ้าป้าอยู่ต้องต้องบอกว่าเจิดจรัส
<laughs>
<laughs> วิปปิ้งครีมนิดนึงครับ
เพื่อความเข้มข้น
ประมาณสามส่วนสี่
ถูกต้อง
นะครับของถ้วยเสิร์ฟ
ไม่ได้ขี้งกนะคุณผู้ชมเพราะว่าข้างบนเนี่ยเราจะใส่มะม่วง
จะมีการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ
มะม่วงหั่นเต๋าลงไปด้วยโอเค
จริงๆแล้วก็อยู่ที่ถ้วยเสิร์ฟของคุณผู้ชมว่าจะเป็นไซส์ไหนก็ได้นะฮะ
โอเค
โอเคครับ จากนั้นก็ต้องรอนะครับคุณผู้ชมให้ตัวพุดดิ้งของเราเซตตัวครับ เอาละครับ หลังจากพุดดิ้งมะม่วงของเรานะครับเซตตัวก็จะได้ประมาณนี้
โอ้โห
อ่า ก็กลัวเหมือนกันนะ
<laughs>
<laughs> โอเคครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะใส่เนื้อมะม่วงเข้าไปก่อนละกันนะครับ
ได้ค่ะ
อืม
ดูแบบคิ้วๆอ่ะ
อะไรนะคิ้ว ตรงนี้มีปัญหาเหรอ
เท็ดดี้อ่ะ ชอบแกล้งอยู่เรื่อยเลยเชอรี่ค่ะ
เชอรี่ปะ เออ พอดีเลยเนาะ
เห็นไหมเราผ่านการ
จริงๆถ้าสี่ถ้าสี่ชิ้นเนี่ยจะสวยมาก
กระดาษจริงเหรอเท็ดดี้ว่าสวยกว่าเหรอ
สี่ชิ้นสี่ชิ้นสี่ชิ้น
โอเคค่ะ อ่ะ
มันพอดี เห็นไหม
ได้ค่ะ โอเค อ่ะเท็ดดี้
โอเคครับ
ราดน้ำเชื่อมก่อนเลย
ราดน้ำเชื่อมให้ก่อนนะครับ คือนอกจากจะทำให้ตัวพุดดิ้งของเราเนี่ยสวยงามนะฮะ เงาแวบอย่างนี้นะฮะ ยังเพิ่มรสชาติด้วย โอเคครับ อืม
ใช่ไหม
โอ้ น่าทานมาก
โอเค เรียบร้อยแล้วกับเมนูแรกพุดดิ้งมะม่วงค่ะ ยังม่วงอยู่ไหม
ก็นิดนึงนะ
ไม่เป็นไร ยังเหลืออีกหนึ่งเมนูที่เป็นของหวานและเป็นมะม่วงที่สำคัญอร่อยไม่แพ้กันติดตามชมสักครู่เดียวค่ะ
อ่า
เมนูแก้ง่วงของเราเมนูที่สองนะคะ เป็นเมนูเค้กมูสมะม่วง
ครับผม
อยากรู้ว่าเค้กมูสมะม่วงต้องเตรียมส่วนผสมอะไรบ้างติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เค้กมูสมะม่วงของเราเนี่ยนะเราก็แค่เตรียมเค้กสปัน
ครับผม
เอาวงแหวนกดให้เป็นทรงเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
อ่าแล้วก็รองไว้ใต้พิมพ์นะครับ
ถูกต้องค่ะ ขั้นตอนหลังจากนั้นมันเป็นการฟิวชั่นระหว่างขนมไทยกับเค้กฝรั่งเพราะเอาเค้กรองข้างล่างเป็นข้าวเหนียวมูนอยู่ข้างบน
อ่า โอ้โห
ข้างบนเป็นมูสเนื้อนุ่มๆอยู่ข้างบน
ก็อันนี้เป็นอยู่ตรงกลางเป็นแบบเหมือนเป็นสเปรด
ถูกต้องค่ะ อ่ะ งั้นเราเอาข้าวเหนียวมูนที่เรามูนไว้แล้วเนี่ยนะ
ครับผม
กรุลงไปในพิมพ์ก่อน
ไม่ต้องหนามากใช่ไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
บางๆ
อุ้ยน่าทานมาก
อืม
เวลา เกลี่ยข้าวเหนียวมูนเนี่ย สิ่งที่ต้องระวังก็คือต้องเกลี่ยให้เท่าๆกัน เพราะเวลาหั่นชิ้นออกมาเนี่ย
ครับ
ข้าวเหนียวมูนของเราจะได้เสมอกันทั้งชิ้น
อ๋อ
แล้วก็ต้องกดให้แน่น
ครับ
เวลาหั่นจะได้ไม่ลุ่ย
น่าดูสนุกนะ
หลังจากกดแล้วนะคะ
<laughs>
เกลี่ยให้เท่าเท่ากัน
ครับผม
โอเค เอาละค่ะ เท็ดดี้ นานาเรียบร้อยแล้ว เท็ดดี้ทำอะไรต่อคะ
อ่า ผมจะทำส่วนผสมของมูสนะครับขั้นตอนไม่ยากเลยครับคุณผู้ชมไม่ต้องใช้เตานะครับเราใช้แค่เตาไมโครเวฟอย่างเดียวครับ ขั้นตอนแรกนะครับ น้ำตาลทรายครับ ใส่ลงไปนะครับ เกลือป่นนิดนึงครับ ง่ายๆเลย เนื้อมะม่วงนะครับบดอย่างนี้จะกลายเป็นน้ำ จากนั้นนะครับ นมข้นจืดครับ
โอเค
แล้วก็คนผสมให้เข้ากันพอประมาณนะครับ เพราะว่า หน้าที่นี้เนี่ยเราคงต้องส่งส่งมอบต่อให้เตาไมโครเวฟนะครับอ่า
ความจริงแค่นี้ก็น่าทานแล้วนะ โอ้ยง่ายมากเลยอะใครจะไปรู้ว่าการทำมูสมันง่ายขนาดนี้
อ่ะ ยัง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 ไม่เป็นมูส ตอนนี้เพิ่มรสชาติให้มูสอยู่โอเคครับนำเข้าเตาไมโครเวฟ
โอเคค่ะ เรื่องระบบไมโครเวฟนะคะ ประมาณ สาม นาที หรือจนกระทั่งน้ำตาลละลาย
ใช่ครับความร้อนเก้าร้อยวัตต์นะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
สักครู่เดียว อ่าเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมน้ำตาลทรายนะฮะละลายเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห ง่ายมากๆเลยอะ อ่ะ
จากนั้นนะครับเราก็จะใส่สีผสมอาหาร
โอเคค่ะ
นะฮะ เพื่อให้ ตัวมูสของเราเนี่ยสีสันเจิดจรัส
เจอจรัสโอ้โห
เจิดจรัสนะครับ
ค่ะ
ประมาณ ตามความเหมาะสม
ครึ่งช้อนชา
เห็นไหม
ได้ค่ะ ดูดีมากเลย
โอเค
เจิดจรัสมากเลยค่ะเท็ดดี้
เจิดจรัสนะครับเพราะว่านอกจากสีแล้วเรายังมีกลิ่นด้วยครับวันนี้นะครับผมก็เลือกใช้กลิ่นมะม่วงนะครับอ่าเพื่อเพิ่มความหอมหวานหอมอย่างเดียวไม่มีหวานละ อุ๊ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น โอเคครับผม
โอเค จากนั้นนะคะต้องทิ้งไว้จนกระทั่งส่วนผสมของเราเนี่ยอุ่นๆร้อนมากเดี๋ยววิปปิ้งครีมเราปุ๊บหมดเลย
ใช่ครับ
จากนั้นใส่เจลาตินละลาย
ครับผม เจลาตินละลายน้ำนะครับเพื่อที่จะให้มูสของเราเซตตัวง่ายขึ้น
โอเคค่ะ เรียบร้อย เอาละค่ะ
เอาละครับ
ระหว่างที่เท็ดดี้คนส่วนผสมของมะม่วงให้
เย็นลงครับผม
เย็นกับเย็นลงนะ เราก็จะมาทำงานฝีมือ
พูดเหมือนเราทำงานฝีมือไม่ได้อะก็แค่โรยมะม่วงลงไป
<laughs> โรยมะม่วงสุกลงไปค่ะคุณผู้ชม
แหม
มันต้องใช้ความพยายามนะเท็ดดี้
อย่าให้มีชิ้นไหนไม่มีมะม่วงนะ
ดูสิเราต้องเจอกับอะไรอยู่ ทำไมน้องต้องกดขี่พี่ตลอด
ดูพองานแรงงานก็มาเป็นเรา คนจนเมื่อยแขนแล้วเนี่ย
โอ้เท็ดดี้เวอร์มาก <laughs> วันนี้เป็นวันที่ทำขนมง่ายที่สุดเลยนะเท็ดดี้อย่ามาบ่น
เออแต่ง่ายจริงๆนะ
เห็นไหมแค่มีไมโครเวฟเราก็สามารถทำอะไรได้อีกเยอะแยะมากมาย
เตาองเตาอบไม่ต้องมีไม่ต้องทำอะไรเลย
ทั่วไหมคะเท็ดดี้พอใจยัง
พอแล้วครับผม
พอนะคะ
อภิเชษมาก
ทุกคนพึงพอใจนะ มาต่อ
โอเค
จากนั้นนะคะ
ครับผม
จะตักอันนี้ใส่อันนี้ไหม
ได้ครับ
อ่ะ
อ่าวิปปิ้งครีมนะครับตีฟู โอเคใส่ลงไป
ค่ะ โอเค
โอเคครับ
ที่ต้องตีวิปปิ้งครีมฟูเนี่ยนะเท็ดดี้เพราะว่าเราต้องการให้เอาอากาศ
ครับผม
เข้าไปในเนื้อมูสของเรา
อืม
ง่ายที่สุดคือตีวิปปิ้งครีมให้ขึ้นฟูก่อน สังเกตไหมว่าเนื้อของมันฟูขึ้น
ใช่ใช่ใช่ดูไม่ใช่ของเหลว
แล้วก็ เรารู้ว่ามันคนยากใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนแรกเราสามารถใช้แรงก่อนเมื่อกี้ เนี่ย ตรงนี้จากนั้นเราค่อยตะล่อม
อ๋อแล้วค่อยตะล่อมตะล่อม
ส่วนที่เหลือ
โอ้นี่เป็นเทคนิคชั้นสูงนะเนี่ย ไม่รู้เลยอะ
ส่วนผสมเข้ากันแล้วอ่ะ
ครับผม
โอเค
อ่า
เท็ดดี้ตักหยอดเลยค่ะ
ได้ครับ โอเค ตักใส่พิมพ์นะครับที่เราเตรียมไว้
น่าทานมากเลยเนาะ
มันอยู่ที่คนเทจริงๆเรื่องแบบเนี้ย
ค่ะ
นิดนึงไหม
อีกนิดนึงค่ะให้
หมดเลยดีกว่า
ได้ได้เทเลย
โอเคนะ
โอเค
ประมาณนี้ครับ
โอเคค่ะ จากนั้นเนี่ยนะคะนำเข้าตู้เย็นจนกระทั่งเซ็ตตัวค่ะ โอเค เซ็ตตัวแล้วออกจากพิมพ์วงแหวน
ครับผม อ่ะ หน้าที่สำคัญนะครับ อืม
เป็นงานที่ต้องใช้พลังงานมากเลยนะเท็ดดี้
จะไปติดตรงชั้นข้าวเหนียวนิดนึงนะ
ใช่ เขามีหน้าเท็ดดี้ถึงบอกให้นานาทำ
ไม่จริงๆแล้วเนี่ยหน้าที่นี้เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะฮะ
ทำไมอะคะ
จะตาเล็กตาใหญ่ไม่ได้ทุกชิ้นต้องเท่ากัน
อ๋อจะบอกเจเจเป็นคนมีความยุติธรรมที่สุดในโลกเลย
ใช่ อะไรอะไรค้อนอะไร
โอเคไหม
โอเคครับเอาชิ้นนี้นะ
ได้ค่ะ จากนั้น
ยกมันขึ้นมา
จะบีบวิปปิ้งครีมก่อนไหม
เราว่า เราวางตรงนี้แล้ววิปปิ้งครีมตรงนี้ดีกว่านะ
อ๋อได้โอเค
หรือไงหรือไงว่าไง
โอเคโอเคชอบมากเลยชอบไอเดียนี้ซื้อ
ห้าร้อย
โอ้โห แล้วยังไงต่อคะบีบวิปปิ้งครีมใช่ไหม
ใช่ครับผม
ตรงไหนคะ อ่ะเท็ดดี้เลือกมุมเลย
โอเคนะ
ได้ได้ตรงตรงนี้ใช่ไหมคะ
โอเค ตรงนี้ครับผมนี
โอเค
่ แหมวิปครีมนี่ สวยงามอ่ะ
โอเค
มา
อ่ะวางเชอร์รี่
ตรงกลางเลยนะ
ได้เลยค่ะ
เบิ้ลปะ
อีกสักลูกมาอีกสักลูกข้างๆ
พวกโลภมากอย่างนี้นะครับรู้ทัน
จากนั้นเนี่ยนะคะเรา มีช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
วางบนนี้นะ
เหรอ
วางวางแล้วอะ
โอเค
เราไงจบจบไหมหรือยังไงดี
เอาเอามะม่วงมาโรยดีกว่าไหมมะม่วง
<laughs> มะม่วงไปไหนแล้วเก็บไปแล้ว
โอเคก่อนที่จะจัดเสิร์ฟสุดท้าย
โอ้ยดูดีมากเลยอะงั้นอย่างนี้เดี๋ยวอันที่เหลือนี้เราใส่เชอร์รี่อย่างนี้ได้ปะสลับกันกับช็อกโกแลตนะ
เป็นไง ดูเป็นมะม่วงมะม่วง ได้ครับ โอเค
เอาหันข้างหันข้างเขาจะได้หันเข้าไปคุยกัน อย่างนี้
อันนี้ต้องหาช็อกโกแลตที่หันหน้าไปคุยกันด้วยป่ะ
<laughs> เท็ดดี้ โอ้ยดูดีมากเลยอะ
ต้องพูดว่า
ไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วเท็ดดี้
เจิดจรัส
เจอจรัสค่ะเท็ดดี้ดูเจอจรัสมาก โอเคค่ะเรียบร้อยแล้
อ่า
ว นี่
เมนูที่สองของเราในวันนี้นะครับคุณผู้ชมเค้กมูสมะม่วง อ่า หลังจากได้ลองทั้งสองเมนูไปแล้วนะครับคุณผู้ชมผมมั่นใจเลยครับว่าคืนนี้นะฮะผมต้องหลับสนิทหลับสบายอย่างแน่นอนเลยแหละครับ
แหมเท็ดดี้เราก็บอกเธอไปแล้วว่าการนอนเนี่ยนะคือการพักผ่อนที่ดีที่สุดเลยล่ะค่ะ
ใช่ครับผมก็เชื่อจริงๆเอาเป็นว่า Good night นะเจ้
ฮะ
ราตรีสวัสดิ์ครับคุณผู้ชมครับ
เฮ้ยเท็ดดี้จะทิ้งกันไปอย่างนี้ไม่ปิดรายการเลยเหรอ
ก็ฝากหน่อยก็เราทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วไงนี่ก็ Good night เรียบร้อยแล้ว
โอเคค่ะคุณผู้ชมแปลว่าเท็ดดี้หนีไปนอนแล้วล่ะไม่เป็นไรเนาะยังไงสัปดาห์หน้ารับรองนะคะว่านานาและเท็ดดี้ยังคงมีเมนูเด็ดๆรอคุณผู้ชมอยู่ในรายการยิ่งศักดิ์แฟมิลี่อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนขอปิดรายการคนเดียวนะคะสวัสดีค่ะ ไม่รู้ไปทำอะไรมาคุณผู้ชมก็มาแอบหลับในรายการทีวี
ได้ยินนะ
ดูไม่ดีมากโอ้ฟ้องป้าแล้วจริงๆนะอาจารย์ยิ่งศักดิ์ค่ะเท็ดดี้เป็นอะไรก็ไม่รู้หลับตลอดเลย